แกนนำพรรคเพื่อไทยสรวงศ์เทียนทอง แล้วก็ตัวภูมิธรรมเวชยชัยออกมาโต้นะว่าตัวชาญพวงเพชรว่าที่นายกอบจ.ปทุมธานีไม่จำเป็นจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ เพราะว่ากรณีดังกล่าวนี่ทางเรียกว่าทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เรียกว่าดูแล้ว ตอนที่ชาญถูกชี้มูลจากปปชเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยชาญไม่ได้ดำรงตำแหน่ง แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยไม่มีได้มีบทบัญญัติไว้ในกฎหมายใด แม้จะมีกฎหมายลูกของปปชเขียนไว้แต่ว่าศาลก็ไม่ได้สั่ง กรณีนี้ถ้าเกิดอยากให้ชาญหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ทางปปชต้องไปร้องต่อศาลเอง ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยตอนนี้ไม่ได้มีระเบียบหรือว่าไม่ได้มีข้อกำหนดไว้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ชาญก็ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์ ตัวสรวงศ์และตัวภูมิธรรมก็บอกว่ายืนยันว่าตัวชาญเนี่ยสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อได้ ความเห็นของกฤษฎีกาก็เป็นความเห็นหนึ่ง ไม่ใช่ครอบคลุมทั้งกฎหมาย ไม่ใช่คำพิพากษาของศาล เพราะฉะนั้นยังไงตอนนี้ชาญก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ สามารถทำหน้าที่นายกอบจ.ปทุมธานีได้